พี่ว่ามันครบนะ ถ้าพี่
มาครับล็อตนี้นะครับเป็นการสั่งออนไลน์มานะครับซึ่งเดี๋ยววันที่นะครับอ๋อเป็นวันที่1นะครับนี่นะครับเป็นวันที่1เดือน11นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่า8ห่อนี้นะครับเราจะได้ SSR หรือเปล่า รับชมพร้อมกันเลยครับ มาครับพร้อมแล้วนะครับเรามารุ้นพร้อมกันเลยนะครับล็อตนี้นะครับเป็นล็อตของการสั่งออนไลน์นะครับแต่รอบนี้ผมสั่งมาเพียงแค่1แพ็คเท่านั้นนะครับมาดู พร้อมกันเลยนะครับว่า1แพ็คของผมจะได้วิบวับหรือ SSR หรือเปล่านะครับมาเลยครับกับซองที่1ครับ ลุ้นครับ ธรรมดานะครับ17ธรรมดาครับนี่โอ้โหใบนี้หายากอยู่นะครับของผม นะครับ ซูซูกินะครับเมื่อกี้นี้ มาดูซองที่2นะครับยังไงต้องมีวิบวับแน่ครับ1ใบนะครับ ไม่มีนะครับไม่มาครับ มาต่อไปไปดู ซองที่3ครับ โอ้ใบนี้ ยังนะครับโอ้39 39ไม่คุ้นเลย129 39ไม่คุ้นเลย อ๋อ39ใบนี้ผมไม่ค่อยได้เปิดนานครับจำไม่ได้เลยนะครับ ไปดูซองที่4กันต่อเลยนะครับ ซองที่4นะครับ เอาแล้วมา โอ้ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ โอ้เป็นใบหายากอยู่ใบนี้ครับ121นะครับ ผมตามหาอยู่นะครับ ตามให้ใบเอ็นครบชุดนะครับ มาดูครับ ลุ้นกันจะมาไหม33ยังไม่มานะครับ อ๋อตองหนึ่งมาอีกแล้วนะครับ โอเคใบหายากนะครับเริ่มมาแล้วนะครับ น่าจะครบชุดได้หลายชุดแล้ว โหใบซองนี้ก็ยังไม่น่าจะมานะครับ4ครับยังไม่น่าจะมา ใบนี้โอ้121มาอีกแล้วโอ้โห โอเคครับแต่ใบที่ผมยังต้องการต้องตามหาอีกก็คือ108ครับ108นี่คือสุดๆเลย สุดๆมากน่าจะมาแล้วครับมาแล้ว มาครับมาใบนี้ครับใบบนครับ ไปดูซองที่8ก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะดูไม่ผิดนะหรือว่าจะมาซองนี้ก่อนอ่ะมาลุ้นพร้อมกันครับ17ครับแล้วก็ใบนี้ครับ โอ้ตองหนึ่งมาอีกแล้ว โอ้โหมาบ่อยมากเลยทีนี้ มาให้ครบชุดแน่เลยนะครับ มา ดูใบล่างก่อนนะครับ ใบล่าง 47 ดูใบบนครับ แต่น่าจะเป็น R หรือไม่ก็ RR แน่เลยครับ ถ้าประมาณนี้ เอาแล้ว โอ้โห นี่เห็นไหมครับ ได้เป็น R หรือ RR นับ 42 42น่าจะเป็น R แล้วครับ งานนี้ R ครับ ได้เป็น R ครับ เป็นใครเอ่ย มาลุ้นพร้อมกันครับ 1 2 3 ครับ โอ้ สวยอยู่ครับ สวยอยู่นะครับ เป็นคุราม่านะครับ ร่างจิ้งจอกนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับ อ่ะนะครับสำหรับออนไลน์ 1 แพ็คนะครับ เราได้ใบ R มานะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ SSR ต้องมาครับ ตอนนี้ SSR มี 01 02 แล้วก็ 03 แล้วนะครับ ยังไม่ได้สักใบเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ